อ่าดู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 พ่อเปิดไฟแล้วนะ
เดี๋ยวพี่มายืนข้างบนมาไหม
ใช้ไฟอ่อนๆนี่ ดู นี่พ่อเสียสละเอากระทะทำไข่กระทะพ่อมาทำเลยนะเนี่ย
พวกเราจะทำสีเทียนค่ะ เมื่อกี้เราละลายไปแล้วแต่ลืมถ่ายค่ะ หนูอยากทำสีเทียนเป็นรูปแอปเปิ้ลค่ะ
หืมทำยังไงอะครับ
เอาไป ละลายค่ะเอาสีเทียนไปละลาย
ละลายแล้ว
ก็เอาไปใส่แม่พิมพ์รูปแอปเปิ้ล
อ่าดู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 พ่อเปิดไฟแล้วนะ
เดี๋ยวพี่มายืนข้างบนมาไหม
ใช้ไฟอ่อนๆนี่ ดู นี่พ่อเสียสละเอากระทะทำไข่กระทะพ่อมาทำเลยนะเนี่ย
พวกเราจะทำสีเทียนค่ะ เมื่อกี้เราละลายไปแล้วแต่ลืมถ่ายค่ะ
ดูอ่าเริ่มละลายแล้วครับเริ่มละลายแล้ว เราเอาสี
ไปเอาแม่พิมพ์มาอยู่
เราเอาสีเทียนใส่ลงไปในกระทะ
และมีน้องพิมพ์ด้วย
เริ่มละลายแล้วร้อนแล้ว อันนี้แล้วแล้วยังไงครับละลายแล้วเรายังไงเราเอาใส่ในแม่พิมพ์
รูปแอปเปิ้ลที่จริงมีอีกหลายรูปค่ะแต่เอาน้องแอปเปิ้ลให้รอดก่อน
ดูดูดู
ทุกคนค่ะตอนนี้มันก็ละลายจะหมดแล้วนะคะทุกคน
โอ้ยร้อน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  กลิ่นแรงมากกันเดีย
ใช่ค่ะทุกคน ต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะไม่งั้นอาจโดนลวกหรือไม่ก็แสบจมูกก่อนนะคะเพราะว่ามันกลิ่นแรงนะคะ
อืม กลิ่นแรงมากเลย เอาร้อนๆเทใส่แม่พิมพ์เรามันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ก็รอให้มันเย็นตัวสักนิดหนึ่งแล้วค่อยที
ถ้าเย็นตัวมันก็แข็ง
ทำให้มันแบบมันไม่ร้อนมากจนเกินไปก่อน
ถ้า
เอาให้มันอุ่นๆนะแต่มันยังละลาย
เทียนน่ะถ้าเย็นตัวแล้วมันจะแข็ง ใจเย็น
ค่อยๆนะคะ เอาสักกี่ช่องคะมีพอแค่สองช่องค่ะ
โอ้ยร้อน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  พอมันเริ่มเย็นแป๊บเดียว มันเกาะแข็งเป็นแผ่นเลยอ่ะมันเนี่ยไม่หยดแล้ว
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาอีกสีมาเทค่ะไปเตรียมสีอีกกันค่ะระหว่างรอ
จ้ะแต่กระทะเราเนี่ยทำยังไงอะ ล้างก่อนเหรอ โอเค
หรือไม่ก็รอให้มันแข็งตัวแล้วค่อยเอาสีใหม่ลงค่ะ
เวลามันละลายสีมันก็ปนกันหมดเลยจะผสมสีเหรอ
ไม่เอา
ถ้าไม่เอาก็ต้องล้างก่อน
โอเค ทุกคนค่ะตอนนี้เราจะมาช่วยช่วยหนูแกะเทียนหน่อยค่ะหนูไม่รู้จะแกะยังไง แกะพลาสติกหุ้มเทียนหรือกระดาษหุ้มเทียนออกให้หนูหน่อยค่ะหนูแกะไม่ออก
ได้ไหม อุ้ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ร่วงแล้วโอ้ยร่วงอีกแล้ว เอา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 
หมดแล้วไปสวรรค์กันหมดแล้วเทียนหนู สีต่อไปหนูคิดว่าหนูจะทำเป็นสีเขียว
สีเขียวแต่ก่อนอื่น
ล้างกระทะก่อน
ถั่วต้ม
ขออนุญาตเห็นหน้าคุณด้วยนะคะ
ไม่เห็นค่ะถ่ายข้างหลังพอค่ะ
ทำไมคะ โอเคค่ะถ่ายข้างหลังค่ะ ข้างหลังค่ะหลักค่ะนี่ถ่ายหลักค่ะ นี่ทุกคนสีนี้คือสีที่เราจะเอา ลงเต้าอีกสีหนึ่งน้องเขียว อันนี้แห้งหรือยังคะคุณคิดว่าคุณแห้งหรือยัง
เป็นแผ่นเลยอ่ะ
แกะไม่ออกอ่ะ ทุกคนค่ะถ้ามันแข็งแล้วเราจะเอาเดี๋ยวเราลองเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มๆก่อนนะคะ ไม่รู้จะร้อนหรือเปล่านะ
จ๋า
จ๋า
ติดกระทะพ่อเลยค่ะ
ทำไมติดคะ
ติดค่ะ
ติดหนืบเป็นกะลังมังหม้อเลยเหรอคะ
ค่ะติดกระทะเลยค่ะ
ดีใจด้วยค่ะติดแล้ว ลาเล่น มันใกล้แห้งแล้วนะคะทุกคนดูสิคะ เดี๋ยวเราต้องเกลี่ยให้มันเนียนๆหน่อยค่ะ เนียนหรือเปล่าคะทุกคนหนูว่ามันเละกว่าเดิมอีกไม่ต้องเกลี่ยละกาจบอาถ่ายจานหน่อยค่ะขอดูสภาพจานในตอนนี้ค่ะ
ติดครับติด ติดครับ
<laughs> อยากเสียสละเพราะว่าจะต้องล้างจานหลายรอบ
ล้าง ล้างไม่ออกครับ
หนูอยากทำให้มันเย็นขึ้นค่ะ แช่ช่องฟรีซมันจะทำให้เย็นขึ้นไหมคะ
เย็น
ปากไปกัน
ไม่ไม่ไม่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ร้อนร้อนของร้อนอย่าเอาไปเข้าช่องฟรีซ เดี๋ยวช่องฟรีซพัง
เพราะอะไรคะ
ต้องรอให้มันเย็นก่อนถึงเอาไปเข้า ถ้ามันยังร้อนอยู่อย่าไปเข้าช่องฟรีซ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวช่องฟรีซมันจะพัง
โอเคไม่เป็นไร เราไม่ใช่ช่องฟรีซแต่เราจะแช่ตู้เย็นล้อเล่นให้ เดี๋ยวเราจะทำสีต่อไปสีเขียวค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้เดี๋ยว คุณพ่อหักเลย เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาแค่สองสีพอเนาะ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
โอ้โหสงสารคนล้างเลยดิ
<laughs> โอเคสองสีค่ะทุกคนวันนี้ทำแค่สองสีโดนพ่อดุเลย พรุ่งนี้ทำอีกสามสี
<laughs> เดี๋ยวลองดู
การทำสีเทียนของพ่อพ่อจะมีการชำนาญในการขัดกระทะมากขึ้นหรือเปล่า
ประมาณนั้น
<laughs>
เริ่มละลายแล้วครับเริ่มละลายแล้วครับ
ว้ายตกใจหมดเลย นอกกระทะไข่ดาวพ่อเละตุ้มเป๊ะแล้ว
แล้วก็กลิ่นเริ่มมาอีกแล้วอ่ะ
ที่จริงสีมันเข้มขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นขนมแล้วทิ้งพ่อเลยเหรอ
ก็ขนมอร่อย
โอ้โห ไม่ค่อยจะเลยนะ เห็นขนมแล้วทิ้งกันเลยนะ
เอ๊ะอยากพอ
อืม
ตรงนี้ยังร้อนเลย
ร้อนสิ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะทุกคน ตรงนี้ยังร้อนเลยทุกคน
<laughs> อ่าละลายหมดแล้ว มา เท
ร้อนไหม
ร้อนสิ โอ้ยร้อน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  อืม
พ่อทำไมไม่เทช่องนั้นด้วยล่ะ ช่องที่หนูบอกบอกพ่อ ไม่ใช่ช่องนั้นน่ะที่หนูให้พ่อเท
ไม่ไหวแล้ว ร้อน <laughs> เอาแค่นี้พอ
พอแล้ว
พอละ เดี๋ยว อีกสัก ครึ่งชั่วโมงไหม
โอเค
อีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาดูมันรอให้มันเย็นก่อน
ไปดูการ์ตูนดีกว่า
ฮ่าช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ <laughs> ไหนครับ เย็นยัง
เห็นแล้ว
เย็นแล้วไหน
เห็นจับเลย
เอ๊ะดูดูไหนถือ
เอาออกได้ยังอ่ะ
ไปถือไปให้พี่เดียดูก่อน
ยัง
พี่เดีย
สีเขียวเขียว น้อนน้อนก้านออกมา
อ๋อไม่เป็นไร ไหนค่อยๆช้าๆช้าๆเฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย เอ
อันนี้สมบูรณ์อยู่มาเดี๋ยวพี่จะแกะอันนี้
อ อ่าอ่าเดี๋ยวรัวลุ้นอันสองสี อุ้ย มันแยกเป็นสองชิ้นนะ
สองชิ้นที่ไหนชิ้นเดียวกัน
ฮะ เหรอ มันต่อกันเป็นสองอันไหม
ลองดี
เออ เท่ดี
เรามาทดสอบการใช้กันค่ะ
ใช้ยาย
มันเขียนได้
เหรอ
ไป เราจะมา present project สีเทียนกันค่ะ
ไอ้เหลือได้สองสีบ้างอ่ะ
สองสีถ้าอยากได้สีส้มใช้ด้านนี้แล้วก็ระบายเลยจ้าลองระบายให้ดู
ไอ้ขอสองสี
แต่หนูไม่กล้าระบายเพราะว่ากลัวมันเสีย แล้วถ้าอยากใช้สีเขียวให้ใช้ด้านนี้จ้ะ
เหรอ
เอ๊ะ
อ๋อ
ไม่ระบาย
แต่ว่ามันตามหล่อได้ ตามลงไปจะไม่
โอ้ยเรามามันหักนะลูกแตกนะ
ฮัลโหล นี่เขียนได้ค่ะทุกคน
ชอบไหมครับ
ชอบจะแม่ทำอีก
ทำอีก
ทำเลย
วาย
อีกเดี๋ยวเราทำอีกค่ะ ไปล้างกระทะอีก
<laughs> จะดีเหรอ
ดีค่ะ
จะดีเหรอไม่สงสารคนล้างกระทะเลยเหรอ
ไม่ค่ะ ก็ความสนุก
<laughs> เดี๋ยว ถ้าจะทำอีกเอาไว้คลิปหน้าเนาะ
ทำไมเนาะ
เอาไว้คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปก่อน
ทำไมเนาะ
สวัสดี
ไม่สวัสดี
<laughs>
ไปเลย
ไอคิวสวัสดีก่อนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายครับ
นี่ ผิวข้างหลังเรียบกว่าเยอะเลยอ่ะเนี่ย
หรอ
ใช่ปะไปกันไปอีกรอบหนึ่ง
อย่าลืมกดติดตามให้ยูด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย